สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี บัสสุขุทุกคนเด้อมื้อนี้มาพบกับสองสาวตีบสาวอาทีมงานอินดี้คือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวอามาล้างเฮ็ดพี่น้องอีแม่เราไปหาเฮ็ดแม่สาวอาไปเนาะสาวอาบ่ได้ไปพี่น้องเพราะว่าเราไปเต้ลึกๆบ่มีคนเฮ็ดกินอยู่เพื่อนสาวอาเลยบ่ได้ไปเด้พี่น้องอันนี้มันเฮ็ดปวกเนาะ แล้วก็ อย่างเข้ามาอย่างเข้ามา เฮ็ดปวกแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดพอพี่น้องนี่ก็คือเฮ็ดพอเนาะเห็นดิ หนวกง่ายมันแล้วก็เฮ็ดอันนี้ จับพี่น้องทางฝั่งไทยเอิ้นเฮ็ดอีหยังนี่พี่น้องกินไหลเด้อนี่เฮ็ดพุ่งแลดเนาะบ้านสะอาเอิ้นแซ่บพี่น้องเอาไปหนึ่งกิน
เบ้
เมอูเรากำลังอันนั้นล้างเฮ็ดคือกันเนาะแล้วก็ไหลหน่อไม้น้ำไหลหลายอย่างเนาะพี่น้อง เอาพี่เบิ่งค่ะ เดี๋ยวอีเมอู
สบายดี
นี่เด้พี่น้อง นี่เฮ็ดหลายอย่างเนาะนี่นี่เฮ็ดปวกเนาะ นี่ก็ย่างๆอยู่ในนี้ นี่ก็เฮ็ดพอ นี่ก็คือหน่อไม้เฮาสิแกงกินเนาะพี่น้อง เฮาสิแกงเฮ็ดปวกกินมื้อแลงเดี๋ยวถาเบิ่งคลิปตอนเฮาแกงเด้อพี่น้อง แกงเฮ็ดพอแล้วตัวนี้เห็นเฮาสิหนึ่งเนาะพี่น้อง เฮาสิหนึ่งกินอันนี้หั่นหน่อไม้นี่เฮาสิเฮ็ดหน่อไม้สมเนาะพี่น้องเฮาบ่ได้แกงเพราะเฮากินแกงหน่อไม้หลายเทื่อแล้วเฮาก็บ่ได้แกงเนาะเฮาสิเอาไว้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหน่อไม้สมกิน เอาถือ ถือต่อ อันนี้ซออาสีผักเฮ็ดหน่อไม้สมพี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้สมใบกินย่ำอันนั้น แกงสปาเดี๋ยวพี่น้องหน่อไม้สมใบแกงสปาเฮ็ดแช่ไว้เนาะ เราต้องเฮ็ดอ่อนๆแช่ไว้แล้วก็คั่น รอบนี้บ่ได้แกงเพราะว่ากินแกงหน่อไม้หลายแหละ มีแต่สิแกงเฮ็ดเนาะพี่น้องหน่อไม้เฮาบ่ได้แกง เฮ็ดอ่อนๆเนาะแม่เนาะ เฮ็ดพอเฮาก็จะเอาไว้แกงตอนแรกพุ่นแหละพี่น้องเพราะว่าเฮากินข้าวเพลแล้วเนาะแม่สาวอากำลังมา แม่สาวอากำลังมาแต่ไปหาเห็ด ก็เลยลงมา สาวอาบ่ได้ไปเนาะพี่น้องมื้อเช้านี้เพราะว่าเราไปแต่ดึกไปหาเห็ดปวกเห็ดโคนนี่เฮาต้องไปแต่ลึกเนาะพี่น้องแต่ว่าสาวอาขายเห็ดกินไปก็เลยบ่ได้ไปมีแต่แม่สาวอาไปเนาะ น้ำใหม่นี่เฮาก็สิฝากผักแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้เนาะพี่น้อง บัดฮอดประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อแล้วเฮาก็คั้นคั้นแล้วก็ใส่ในกระติกคั้นเนาะพี่น้อง มักไว้ให้เป็นหน่อไม้ส้ม พอแล้วครับไปดีหน่อยค่ะ
สบายดีพี่น้อง
พี่เดพี่น้อง
ไปหาไปหาเห็ด
อีเมลเราไปหาเห็ดเนาะหลายๆเห็ดอีดี นี่เป็นเห็ดพอเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นเห็ด เห็ดปวกแล้วก็
เห็ดพึ่งแดง
เห็ดพุงแล่แล้วก็ไรหน่อไม้น้ำซาอาสิเห็ดหน่อไม้ดองเนาะตอนนี้เฮากำลังล้างแล้วก็สีหนึ่งเนาะพี่น้องเห็ดตัวนี้เมซาอาสีหนึ่งแล้วก็เห็ดนี่สีแกงเนาะพี่น้อง แม่กำลังไปหาเห็ดมาแล้วก็เช้าอากับแม่อู้กับ อันนั้นเนาะพี่น้องตัดตีนเพราะว่าแม่เช้าอาไปอาบน้ำแล้วก็มาล้างเห็ดต่อ มันก็สิแกงเห็ด อืมเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยมีแต่งามๆพูเสียดายขอยบ่ได้ไปเนาะแม่เช้า ขอยอยากไปอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าค่าเห็ดกินคือว่าหั่นน่ะ อีแม่เราไปแต่เลิกแม่จะไปจักโมงเช้า
สิไป สี่โมง
สี่โมงพู
ไปสี่โมงเช้าเลยพี่น้องไปหาเห็ดจังสิทันหมู่เนาะคนหลาย
แม่นคันเฮา
ปิดซะล่ะ
คันเฮาไปช่วยกับบ่ทันเด้อพี่น้องบ่ได้กิน
ไปช่วยก็บ่ได้กินบ่ทัน
แม่จะล้างแล้วใช่นี่ก็ได้ ว้าวพี่น้อง คอยนี่ติแม่ <laughs> มันสิมุน
บ่ม่วนเนาะมันมันมันแข็ง
อืมหลายๆเติบเนาะ เอาแม่จากกระดาษใช่ คนก็ไปลายเนาะพี่น้องเมษาตีบก็ไปวันเสาร์นี้เราก็หลายลายเติบแต่บ่ได้ไปถ่ายเอาเราซ้ำพี่น้องเอ้ย
เบิดบ้านแน่เลยเบิดสามหมู่บ้าน คำบอน บ้านต่างหลาง หัวผู้
ไปค่ะแม่
อืม กันไปหาเห็ดเผิงกันบ้านนาคาม
เฮ็ดปวกตอนนั้นแม่เช้าอาก็ไปหาเนาะพี่น้องก็ไหลพ่อป่นแต่ก็บ่ได้ถ่ายเพราะว่ามันน้อย รอบนี้ก็ไหลพ่อกินอยู่ เฮ็ดอันนี้ก็แซ่บอยู่ดอกเนาะแม่เนาะ
อืมหนึ่งแล้วก็เฮ็ดแจ่วเจียว
อันนี้หนึ่งกินเนาะพี่น้อง นี่ เฮ็ดพุงและ เฮ็ดพอก็ไหลน้อยหนึ่ง เฮาสิแกงกิน แกงกินแดง
กินแล้วก็แล้ว
พี่น้องเฮาเฮาล้างแล้วแล้วเนาะล้างแล้วแล้วสะอาก็สิเอาไปหนึ่งเฮ็ดตัวนี้ตัวนี้สิเอาแกงเนาะ นี่อีแม่เราล้างแม่แนมน้ำเลยติ
อืม แกะล้างแล้วกันหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ตัวนี้หนึ่งตัวนี้แกง ได้ก็บ่ได้มันได้หมู่บ้านไป
แม่นป้าแต้วก็ไปเด้อพี่น้อง
ไปก็ ไปก็แม่สตีฟแน่ไปเบ้อ
พูนป้าแต้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
บางท่านไปเบิ่งของป้าแต้ว
มาเบิ่งเพิ่นด่างเฮ็ดตะปู
อืมป้าแต้วก็ไล่คือกันพี่น้องแต่ไล่บ่หลาย ไล่พอกินเนาะ
แต่ว่าป้าแต้วเราบ่ได้เฮ็ดอันนี้
แม่นป้าแต้วเราเอาแต่เฮ็ดปวก
มันไปเฮ็ดบัวมันบ่มีเลยเราบ่ได้
แต่เราเฮ็ดอันนี้เนาะพี่น้อง
มีอะไร
ขึ้นเทิงเดี๋ยวเราบ่ได้ขึ้นเทิง
ไปหาอยู่ดุม
มันมีแต่อยู่โจมเขา
มาพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดขั้นตอนที่เฮาล้างแล้วแล้วก็สิเอาเฮ็ดใส่หวดหนึ่งเนาะพี่น้อง อืม พี่น้องตอนนี้ซาอากำลังสิแกงเฮ็ดเนาะพี่น้อง แกงเฮ็ดกินแรกพอดีจนแรกจังไดแกงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเบิ่งเพศนี่เฮากินข้าวเลยเนาะกินข้าวกับก้อยปลา ใส่ร้ายอยู่บ่แม่บ่ใส่ร้ายหรอกเนาะจานมันเผ็ด
บ่ใส่สามสี่หน่วย
เดี๋ยวพี่น้องข้างหมออีนอกเนาะ ขั้นตอนนี้คือเอาตำบักพริกใส่แล้วก็ใส่ปลาแดกเนาะพี่น้อง แล้วก็ใส่ผงพิเศษนะพี่น้อง ใส่เป็นนัว
เอาคือบ่เห็นด่ะ
เห็นเอียเออมันเห็นอยู่ทางนี้
บ่
นี่เดี๋ยวเขาก็ใส่น้ำปลาแดกนะพี่น้อง
เห็นว่าแต่กูบ่ได้เห็นเลย
พออะไรอย่างมันเข้ม เข้มแล้วมันสิแก่ยาก เฮ็ดของฮะแต่ว่าเขายังสิบ่ทันได้ใส่เนาะ อู้ถึงดีปลาแดก มาพี่น้องเขาสิใส่เฮ็ดเนาะ อันนี้เขาสิใส่เฮ็ดพอลงไปก่อนเนาะพี่น้อง อืมแซ่บไป ท่านได้กินแซ่บไป ใส่เฮ็ดพอก่อนนะเขาจังสิใส่เฮ็ดอันนี้เนาะพี่น้องแซ่บตาย
ใส่
เอาเอามาสิเออตอนเขาใส่ เอากลมลงอีกก็ได้ใส่เห็นอยู่บ่ล่ะ
อืม
อ่านะ อืม
สองสอง
โอ้พอดีนะแม่เนาะ ป้าน่ะค่อยคิดว่า คิดว่าหมอน้อยโพดพี่น้องเอ้ยพอดี ถ้าอาโซซีมือแกงเฮ็ดให้อีแม่กิน แล้วไปหา แล้วก็หนึ่งเฮ็ดได้พี่น้องในหัวนี่ เฮ็ดเท่านั้น เสร็จเรียบร้อย งมนะแม่
อืม
เออพี่น้องอู้ ผลปกบกเลยแกงเฮ็ดเท่า โอ้ย อิหยังล่ะคุณแพง ว้าวน่ากินมาก
ขอเรียกว่าจะปี
ปิ้ง
แกงใส่อันนั้นเนาะพี่น้องแกงใส่พืช <laughs> แกงใส่เตาพืชโอ้ยแสบตา
ไปอยากกิน
กินอีหยัง
เอาเอาอะไรมาใส่น้ำมันนะ
เมียพาเขา
คนและโอเอ
พี่น้องซะพี่น้องซาอาย่างมาเอาผักอีตู่อยู่เพื่อนสาวตีบเนาะไปใส่อันนั้นแกงเฮ็ดเผิงเออแกงเฮ็ดปวกซาอากำลังสิเดะมาทางนี้ก็มาเห็น จักพีจะไรมานั่งล้างเฮ็ดอยู่นี่พี่น้อง
พี่น้องอะไรเฮ็ดปวกสบายดีเด้อพี่น้อง
เฮ็ดปวกแม่สตีบไปหาหานำกันป้าเดียวกันกับแม่ซาอาเนี่ยเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่เห็นกัน
แม่
เด็ดตัวนี้
บ่หลายดอกนี้พอดีแกง
อืมแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยคนละเฮือนแล่นไปหากันแล่นไปแดนมา
เฮ็ดพอนะ นี่ก็สิแกงคือกันเทียบแต่สิแกงบ่
แกงแล้วจะข่อยแกงแล้วข่อยสิมาเอาผักอีตู่หั่นดิ
บัดหนึ่งหนึ่งไผเฮ็ดนี่จ้ะ
หนึ่งเฮ็ดพุงแรกอันบ่ เดี๋ยวพี่น้องผักอีตู่เพื่อนสตีบเนาะเพื่อนสะอาปลูกอยู่แต่ว่ามันตาย
อันนั้นเฮ็ดอันนี้ขี้ดินลายเพื่อสิล้างได้ ขานละ
แกงแกงสิมากินน้ำ
จะได้สิไปกินได้ดอกบักใหญ่
<laughs> ดอกใหญ่มันบ่แซ่บมันบ่แซ่บเท่าดอกจุ่มเด้อเด้อดอกบานค่ะ
ดอกบ้านแต่ว่าเสียบจะได้กินได้
มาพี่น้อง ใส่ผักอันน่ะ ผักอีตู่เนาะพี่น้องใส่ผักอีตู่ลงไปแล้วก็งุ้มใบแล้วก็ ใส่ผักอีตู่ลงไปแล้วก็งุ้มใบเนาะพี่น้อง แกงเฮ็ดเท่ากันแล้วเลย แม่มาเบิ่งใกล้ๆดีพี่น้องแกงเฮ็ดเฮา
นี่จะสิเหยาะมันยังไงกัน
น่ากินบ่พี่น้อง เฮาสิตักกินเลยเนาะ อันนี้เฮาสิตักใบอันนี้ก็เนาะพี่น้อง ตักไปให้น้องถ้วยหนึ่ง
บ่เอา บ่เอาบ่เอาดอกเฮ็ดพอไว้แม่อู้เบิด
บ่เอานี้สิ เอานี้ไปกินสิ
อืม เอาแต่เฮ็ดปวกเดี๋ยวไปจัง
ย่างไปที่ใดแม่บัดนี้ เออเป็นสั้นนะคะคุณแม่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเนาะพี่น้องมาแม่
มันมันบูดแล้ว
พี่น้องแล้วเลย
เดี๋ยวก็ว่าบวช
แกงเฮ็ดฮะ แกงเฮ็ดแต่การนี้เป็นอันนั้นหนึ่งเฮ็ดอันนั้นเนาะพี่น้องเฮ็ดพุ่งแล่นที่เฮาตอนมันเป็นสีอันนั้นแหละสีชมพูจังหน่อยหนึ่งแดงก็หยุบไปสิ หึ พี่น้องมันสิยำเป็นแบบปุดๆเนาะแซ่บ
มันอยู่ใช่แหละอันนั้นค่ะ
มาเด้อกินแกงเฮ็ดนำกันเด้อพี่น้อง ไปแล้วอีหยังฮะ อีหยังฮะแม่ตก
ตัว
นี่พี่น้อง กินแกงเฮ็ดนำกันเด้อ อันนี้เป็นเฮ็ด
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวกับแกงเห็ดเพาะเด้อกับแกงเห็ดเพาะใส่เห็ดปวกเด้อ มี
กินข้าวเลยแม่ แม่อูเออแม่แม่เฒ่าซาอากับแม่ซาอากินข้าวเนาะพี่น้อง
ข้าวกับหนึ่งเห็ด
เพราะว่า มันมีตากล้อง แล้วก็กล้องอันนี้ต่างบ่ไรเนาะพี่น้องกล้องโกโปร
ไม่มกกับไม้น้ำ หนึ่งเห็ดเกินมาเด้อพี่น้อง
ใช้
อืมขาดแซ่บเลย
อืมนี่ก็หนึ่งเฮ็ดเนาะพี่น้องแล้วกับแจ่ว
อืมแจ่วกับนัวนัว
<laughs> แซ่บบ่ซีมือแกงเฮ็ดขอซีมึงเบิ่ง
เอ้ย แกงเห็ดก็แซ่บอืมหอมแกงเห็ดปวกใส่เห็ดเพาะพี่น้องมาเด้อขาแซ่บ พี่มือน้องอา อืมค่ะ
ซีมือน้องอาแต่ว่าอีเมไปหาเนาะพี่น้อง
ขาดนัว
มันต้องอย่างนี้อยู่แล้วค่ะสีมือหนูอ่ะ
เออขาดหนึ่งเห็ดกับแจ่วแซ่บ อ๋อนี่ก็แซ่บเนาะ แล้วแต่เป็นยำแดง
ยามแรงมันเป็นหยัง
อ้าวแม่โออยากคอยกินข้าวยำแดง นี่นะ
ข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
อืม
แกงเฮ็ดเฮ็ดโคนเนาะคนไทยเสือนเห็ดโคน
แม่เห็ดพอโน่นโน่นโน่นนี่ เห็ดโคนปอกเอา
เฮ็ดเฮ็ดผึ่งเออเฮ็ดนั่นนี่แหละ
เห็ดปวกแล้วเขาเห็ดโคน
เฮ็ดปวกนี่แหละเฮ็ดโคน
อืมแม่ แจ่วฝากนู้อ่ะ เรากินเบิ่ง
สัตว์นัวสัตว์นัวอีแม่
เรากินเบิ่งอ่ะ เขากินน้องขอยเขาติ๊บหนึ่งกับแจ่ว พอดีเบิร์ดถ้วยหนึ่ง
เจียวนัวร้ายเนาะ
อืมก็บ่ายแล้วเขาหอม งูนพูละงูนละงูนเฮ้ย
เอาเด้อพี่น้องเอ้ย เขาก็เรียก เอฟ ที เอฟ จะออก
เอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง แกงเห็ดสดแซ่บ
ข้าวแรกเนาะพี่น้อง
เอาแดงอืมแกงเห็ด
ข้าวแรกของครอบครัวซาอา
มันบอกเอาบังหน้าอ่อนทำเจ๊เอาวะน่ะ
ให้เลย
ใส่อีกบ่
ให้อยู่บ่
ว่า
กินข้าวล่ะกินข้าว
ให้อยู่บ่
อืมพอ
เอา
กินข้าวเด้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพี่น้องพี่น้อง
กินข้าวเลยที่หนูไม่ต้องกินข้าว เอ้ยพี่น้องกินข้าวเลยที่
ร้านกำลังมาเนาะพี่น้องร้านสองคนกำลังมามากินข้าวมาแต่เด่นมาแต่ซานเพื่อ ไปซาอยู่บ่น้ำเพื่อ เอากินกิน
บ่เห็นดอก
เออพี่น้องกินข้าวที่ลูกเด้อพี่น้องกินข้าว
กินข้าวกับครอบครัว
ข้าวเครื่องแห้ง นัวเปิดอาเห็ด
แซ่บนัวแซ่บนัว
ครอบครัวสาวอา หลายอย่างนะพี่น้องมีมุกน้ำหมอกน้องไม้ เรียนไปเบิ่งปิ่งอัวจะเด้อ
ไปเดี๋ยวนี้เลย
จำบาทหนึ่งแล้วก็ไปเบิ่ง มันหมายไหวอ้วง
กินโยกินบ่รู้จังปีกหว่า
อาจารย์เขากินนี่มันกับ
ตัวนี้มันก็แนวแสบคือกัน
เอามาเอา
เป็นแนวแสบ
อิ่มเลยเนาะพี่น้อง อิ่มแล้วใช้แม่ปิดคลิปให้สิบอกเป็นอยู่บ่
มาพี่น้องสบายดีเคยกินข้าวแล้วเลยเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็คลิปนี้ก็ผากเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะฝากผากติดตามชมทุกคนผากลูกสาวแด่นางตีบในเด้อ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อสบายดีขอขอบใจทุกคนและ เอฟ ซี ทุกคนผากน้องอาแน่ลูกสาวบ๊ายบาย